ฝรั่งยังเล่นน้ำปกตินะ ลองให้ข่าวดูว่ายังเล่นน้ำปกติบรรยากาศ
ตอนแรกอะลูกค้าบอก help me help me ผมก็คิดว่าลูกค้าจมน้ำเสร็จผมมาเอาบอร์ดสีฟ้าไปครับ ลงไปช่วยในน้ำของลูกค้า แล้วก็พาเขาขึ้นมา ไม่เห็นว่ามันจะมีรอยกัดของปลาชนิดหนึ่งน่าจะเป็นปลาตัวใหญ่ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นปลาฉลามหรือว่าปลาสาก ใช่ เพราะว่าฟันมันคมมาก แผลเวอะตรงนี้เลยครับ
ใช่ใช่จากภาพแล้วแต่ว่าความกว้างของปากมันถ้าสาก
ใช่
ลึกไหมตอนที่นักท่องเที่ยวเขาลงไปเล่นน้ำ
ก็ต้องเป็นสากตัวใหญ่
ไม่ลึกเท่าไหร่ครับประมา
ลึก ยืนถึงยะเอาละมันยืนได้อยู่
ณอกได้มั้งครับ
ยืนได้
ประมาณอกได้ใช่ครับ ยืนได้อยู่ครับ
ห่างจากฝั่งไกล
อยู่แถวๆราวๆนี้ครับ
นักท่องเที่ยวไปเล่นกันกี่คนตอนนั้น
ประมาณสัก4-5 คน
อยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยใช่ไหมอ๋อแต่นี่เขาคนเดียว
อยู่ในกลุ่มเดียวครับอยู่ในกลุ่มเดียวใช่ครับ มีแค่เขาคนเดียว
ก็แสดงว่าคือเสร็จแล้วก็ออกไปไม่ได้กัดคนอื่น
ดูร่องรอยแล้วเป็นปลาอะไรคิดว่านะ
ใช่ถูกต้องครับ ผมอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นปลาฉลามก็เป็นไปได้
ไม่เห็นตัวเลยใช่ไหม
ยังไม่เห็นตัวครับยังไม่เห็นตัวเลย
ไม่เห็นตัวเลย
แต่ว่าตอนที่ผมดำน้ำแถวเนี้ยครับยังไม่เคยเห็นปลาฉลาม
ครับ
แต่ว่ารอยกัดอะอาจจะเป็นไปได้ ครับผม
แล้วแถวนี้เคยมีข่าวไอ้ปลาฉลาม เคยได้ข่าว
เคยได้ข่าวว่าตอนที่อยู่หาดนางทองนะครับผมอาจจะมีฉลามอยู่ครับผมไม่แน่ใจว่าเขามากินลูกปลาอะไรหรือเปล่า
เบื้องต้นเราเป็นห่วงความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ได้สอบถามไปยังที่ศูนย์ปฐมพยาบาลที่ศูนย์การแพทย์เขาหลักนะครับ ก็ได้รับการส่งต่อมาดำเนินการปฐมพยาบาลก็ปลอดภัยดีนะครับและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันก็ไม่ได้เกิดทุกบ่อยๆนะครับ อย่างที่เราเคยมีประวัติมาก็คือเมื่อเกิดปี 63 นะครับก็หลายๆปีแล้วพอเกิดครั้งเดียวก็หายไปเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นพันธุ์สัตว์น้ำชนิดไหนเนี่ยขนาดนี้เรายังไม่ได้ฟันธงนะครับ เราก็จะมีหลักฐานเพียงแค่บาดแผล นะครับแล้วก็ถามจากผู้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็แต่เราได้ประสานทางผอ.ศูนย์วิจัยนะครับทางผู้เชี่ยวชาญทางป่าชายเลนแล้วก็ทางประมงนะครับว่าจะส่งให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูต่อไปว่าลักษณะของสัตว์น้ำที่ก่อให้เกิดอันตรายเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับแต่ว่า เบื้องต้นจริงๆนะครับว่าการที่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้เกิดขึ้นนะครับแต่อยากจะให้ทุกคนมีความมั่นใจนะครับว่าทะเลบริเวณเขาหลักเนี่ยยังมีความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะครับแต่การแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นขณะนี้เนี่ยทางอำเภอเองแล้วก็ทางส่วนผู้ประกอบการนะครับ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงผู้ประกอบการในพื้นที่ก็ได้ดำเนินการโดยการปักธงแดงนะครับขึ้นธงแดงไว้ก่อนนะครับเตือน warning ชั่วคราวไว้ก่อนว่าขณะนี้อาจจะมีอันตรายในการลงเล่นน้ำก็ขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความระมัดระวังมากกว่าเดิมนะครับจากสัตว์น้ำบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางอำเภอจะได้ประสานองค์กรปกครองท้องถิ่นในการแจ้งเตือนนะครับว่าถึงความปลอดภัยการดูแลตัวเองนะครับระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในการเล่นน้ำในช่วงนี้นะครับ อย่างไรแล้วแต่นะครับนักท่องเที่ยวก็ยังคงมีความมั่นใจนะครับว่าพื้นที่เราเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับเราจะดูแลนักท่องเที่ยวทุกคนเป็นอย่างดีนะครับ